สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมสวนนะครับ อันนี้ ดอกบัว กำลังงามเลย นะครับ หมากแข้ง หมากแข้งโตแล้วนะฮะ ต้นแค นะครับ ต้นทูนนี่ใบใหญ่นะครับเจอน้ำ ด้วย ใบชะพูนะฮะ ถ้ามันงามมากๆมันจะออกเป็นเครือแบบนี้นะฮะเครือยาวเลยนะครับ ข้าวโพด แตงนะฮะ เศษอาหารทิ้งลงเนื้อเกิดนะฮะพวกพริกพวกอะไรพวกนี้นะฮะ ผักขม วอเตอร์เกตนะครับ ตำลึงนะครับบอระเพ็ด ผักขมนี่ ออกดอกงามผักขม นะครับ แปะตำปึงนี่งามเลยฮะแปะตำปึงผักขมนี่โคนใหญ่ๆเลย นะครับ เพกายังอยู่กระถางอยู่นะ ปลูกใส่กระถางไว้นะครับ มะเขือ ผักกาดนี่กินไม่ทันนะฮะปลูกแค่สี่กระถางเล็กๆนี่ฮะ ผักกาดหินนะฮะ กินไม่ทันเลย อันนี้แตงนะฮะ แตงที่ที่เรากิน เศษอาหารนะฮะเม็ดมันลงใส่กระถางเนี่ย งาม มะเขือเทศ นี่ก็ ต้นแตง นะฮะ ผักขมนี่กำลังงามเลยนะ ตำลึงนะครับ ยอด ต้นแตงกำลังอวบเลยวอเตอร์เกต นี่กำลังจะขึ้นเกาะ ต้นไม้แล้วนะครับ วอเตอร์เกตเช้าๆนะครับเพื่อนๆครับ วอเตอร์เกตงาม แปะตำปึงในยอดนะเป็นสมุนไพรนะกินกับผักก็ได้นะฮะ มะเขือเทศออกดอกฮะ วอเตอร์เกตงามมากผัดใส่น้ำมันหอยนะฮะหรือกินสดๆกับน้ำพริกก็ได้นะฮะ แมงก็มานะครับ งามจน มันงามจนมันโค้ง ตั้งตรงไม่ได้ นี่ยอดเสีย เดี๋ยวแตกยอดใหม่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะฮะ ยอดงามๆเด็ดยอด นะครับลวก นะฮะยอด มะเขือเทศ ครับจะได้กินแล้วแตง ยอดกำลังงามๆออกดอกแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ได้กินนะครับ วอเตอร์เกสนี่ กินไม่ทันนะฮะใครอยากกินวอเตอร์เกสมานะฮะ เยอะเลยนะฮะ โอ้มัน มะเขือเทศนี่มันงามนะ ออกดอกเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับดอก ดอกมะเขือเทศเดี๋ยวก็ได้กิน ครับ ดอกข่านี่ก็ออกแล้ว ปลูกขนาดปลูกใส่กระถางครับพวกข่านี่ นะครับ อันนี้มะตูมแขกนะฮะมะตูมแขกก็กำลังงาม นะครับ ตำลึงนี่ยอดงามๆยอดตำลึง อันนี้ผักเอ่อผงชูรสนะผมเรียกแต่ผงชูรสนะฮะผัดใส่น้ำมันหอยนะฮะ ผัดใส่น้ำมันหอยนี่นี่มาดูยอดนี้ นะครับใบอย่างใหญ่เลยนะฮะ นี่ฮะ ยอดอ่อนๆอย่างนี้ผัดใส่น้ำมันหอยนะฮะ ผักผงชูรสนะฮะ อันนี้ตำลึงนะครับตำลึงก็เยอะอยู่ครับ ยอดอ่อนนะครับ อันนี้เป็นยอดของ อะไรเป็นต้นแตง นะครับมีแต่ใบงามๆทั้งนั้น ใบใหญ่ๆ นะครับ ทำไอ้ ล้างให้มันขึ้นนะครับ วอเตอร์เกสนี่พุ่มใหญ่ๆเลยฮะ <coughs> หูเสือนะครับ หูเสือกินสดก็ได้นะฮะกินกับน้ำพริกกับลาบ นะครับ ส่วนมากผมจะชอบใส่ต้มอึ่งต้มเนื้อต้มปลาไหลนะฮะพวกที่อาหารคาวๆนะฮะ ดับคาวได้ นะครับ แปะตำปึงงามๆเลย อันนี้ป่าช้าเหงานะฮะสมุนไพรนะฮะต้มแก้ลดความดัน อันนี้มะอึครับมะอึกำลังจะได้กินแล้วฮะ มะอึใส่ส้มตำนะฮะ ใส่ส้มตำนี่อร่อยมากใส่น้ำพริกก็ได้นะครับ ผักอีเลิศ ใส่แกงอ่อมกินสดๆวอเตอร์เกสปลูกใส่กระถางนะปลูกเป็นไม้ประดับนะฮะไม้ประดับที่กินได้นะฮะนี่ต้นทูนนะฮะ ต้นทูนนี่กินกินลำนะฮะ กินลำต้นนะครับ อันนี้งามมากนะฮะ งามมาก ยอด นี่ก็ ไอ ผงชูรสเหมือนกันครับผงชูรสเหมือนกัน เราปลูกเป็นไม้ประดับนี่กินได้นะฮะ กินได้ นี่ บัว มาดูบัวในกระถางนิดนึงนะ น้ำใสมากนะฮะ ชึบใส่ อี เอ็ม ลงไปนะฮะน้ำใส อันนี้เพิ่ง นี่ บัวอันนี้ ตายไปแล้ว <laughs> ครับ ก็เปลี่ยนเป็น ตัวใหม่ไปแล้วนะฮะตัวนี้กำลังขึ้นมาแทนกำลังงามๆน้ำมันยังดำอยู่นะฮะผมใส่ อี เอ็ม ไปเดี๋ยวก็หายนะครับ เดี๋ยวก็หายดำ ครับ ชวนชม ชวนชม เด็ดยอดเสียบนะฮะอันนี้ยังยังไม่ติดเพิ่งเด็ดเสียบเมื่อวานนี้นะฮะยังกำลังเหี่ยวนะอันนี้ถ้าติดแล้วก็จะงามแบบนี้ฮะ ติดแล้วก็จะงามแบบนี้ นะครับ เศษอาหารอะไรก็ทิ้งมาพวกนี้นะฮะจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่แตงเกิดขึ้นนะฮะ ใส่กระถางไว้ บอระเพ็ดเด็ดยอด นะครับ ตัดอันนี้มาแล้วออกยอดแล้วนะครับอันนี้เป็นถั่วไอ้ตัวครับ ข้าวโพดข้าวโพดดำแล้วข้าวโพดดำมาปลูก นะครับ ข้าวโพดดำ ดินจาก จากกระถางเก่าๆมันแข็งนะฮะเอามาผสมกับขี้ควาย นะครับ ผสมกับขี้ควายแล้วก็เศษใบไม้ นะครับเอามาปลูก นะครับอันนี้เพิ่งชำใหม่เดี๋ยวสักพักก็ติดนะฮะ สักพักก็ติด นะครับ มะระขี้นก ใครอยากกินกับลาบนะครับมาตูมแขกร้านลาบขาดไม่ได้เลยนะครับ มานะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนเช้านะครับพาเพื่อนๆชมสวนนะครับสวนเล็กๆข้างบ้านปลอดสารพิษนะฮะ สะออนต้นนี้มันเจอน้ำงามมาก ครับ ปลูกเป็นไม้ประดับแค่นั้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ สวัสดีนะครับ